ผลสำฤทธิที่เกิดขึ้นจากการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตกล้าที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดและกระบวนการผลิตจากการทำเกษตรเชิงเดียวมาเป็นการเกษตรแบบผสมผสานของนายธนงจันทิมาหมอดินและปรา์เกษตรสปอกอในเขตปฏิรูปที่ดินตบลดูคงอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน ถือเป็นหนึ่งในเกษตรกรตัวอย่างที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินของสอปอกอโดยการส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ว่าการทําเกษตรที่อยู่บนพื้นฐานความพอเพียงนําหลักการเกษตรอินทรีย์มาประยุกต์ใช้คือแนวทางที่จะทําให้ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริงครั้งแรกนะครับเป็นโมดินกันเลไปดูงานเอ่อมาฮัวการทําเกษตรเชิงเดียวนี่มันมันบดีแบอ,อยั่งยืนก็เลยไปหันเป็นไลที่เป็น กาทำอยู่อยู่กันเลยมาเรียนแบบกระทำแบบผสมผสานกับยุดปลูกพืชเชิงเดียวนะครับยุดทั้งสารเคมีทั้งอย่างมาเริ่มปลูกไม่ยืนต้นไม่อย่างต่างๆหลายๆอย่างก็ทำมาเลยๆปลูกไปเลยๆตอนนี้กับผมก็คิดว่าสบายครับครบสบายเพราะว่ากาะทำะเกษตรพอเพียงเต็มเต็มรูปแบบทุกวันนี้ก็เป็นตี อีความภูมิใจที่ผมได้รับความหูจากชวนต่างๆที่ราชการต่างๆนชิชมผมไปอบรมดูงันอย่างต่างๆปีหลายๆครั้งนะครับก็บมาทำการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและพื้นที่เกษตรกรรมให้ก้าวหน้ามั่นคงและย,ยั่งยืนนั้นต้องอาศัยการประสานความร่วมมือจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่สปกอมุ่งมั่นจริงจังและปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเสมอมา สนังเกตงินการปฏิรูปที่ดินเพื่อกเกษตรกรรม